สวัสดีครับเพื่อนๆ ผัดหอยแมลงภู่ใบโหระพาครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ พริกกระเทียมครับ ผัดให้หอมให้ฉุนครับผม หลังจากนั้นครับ ใส่หอยที่เราเตรียมไว้ครับ ผัดให้เข้ากัน หลังจากที่เข้ากันเสร็จเรียบร้อย น้ำตาล ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอย ขอเติมน้ำเปล่านิดนึงนะครับ ผัดให้เข้ากันอีกรอบครับ เข้ากันดีแล้วครับ ใบโหระพาครับ ใส่เยอะๆเลย จะได้หอมๆนะครับ หลังจากนั้นก็ผัดให้เข้ากันอีกรอบ ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามชอบนะครับ หอยนี้ได้มาจากตลาดปฐมมงคลนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ร้านน้องโบทะเลสดเสี่ยฟุกนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปซื้อได้ครับ ของสดมีทุกอย่างครับเพื่อนๆ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย จากนั้นเราจะตักใส่จานครับ พร้อมเสิร์ฟครับเพื่อนๆ เมนูนี้จะเป็นกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีนะครับ หอยแมลงภู่ผัดพริกสด ใบโหระพา พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ